จะพี่น้องที่พออีกแล้วค่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม นี่อู้ดอกอย่างสวย อย่างสวย เอา
It's one big one. How big is
เนี่ย หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวมาแล้ว ทั้งลมบัดนี้ ฮะ
Yeah, come along this trail. Come here.
โอ้ยมันอันนี้พี่น้องเอ้ยมันแฉะ
So I can come up and here.
ฮะ
Come,
เจอเย็น
come.
ไม่ใช่พออีกแล้ว ไม่ใช่พออีกแล้วจ้ะโอ้ย
PCI.
ปาดย้อน ก็ปวดพ่อแท้ พี่น้อง
Come along this trail.
ซอแหบๆเราที่นี่ นะ
Okay, Mia.
ไม่เป็นไร I film myself. Thank you. เก็บเลย ยายเก็บค่ะ จักน้อยเอาไว้นะจ๊ะเนาะ เป็นเชื้อไป ดอกยางงามเลย ย้อนเลย
Small one on the tree.
เนี่ย ดอกยางสวย ดอกยางสวย โอ้ย งามค่ะพี่น้อง อย่างสวย สวยมาก กับเมียนี่ต้องไปเอาออเดอร์ไปส่งเพิ่นก่อนค่ะ ที่เพิ่นสั่งไว้เนาะ เวียเด็ดค่ะเฮ็ดดังแปะบัดนี้
Huh?
ใส่บัตรไป
There we go here. Big one.
Here, come here. Start, come here, come here.
I think I too
น้องเอ้ยหลายคัก
Much more than
หลายคักหลายเนี่ย
Oh, sorry.
ฮะเห็นอีกแล้วย่อนยับมอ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 โอ้ยอิหยังมาเห็ดมุนหมด มุนเฮาเก็บเอาถ้ามันยังงามอยู่ โอ้ยโอ้ยคำสิเว้าพี่น้องเอ้ยเห็ดหลายเห็ดซ่อนเห็ดบ่เว้าก็ได้ดอกเนาะค่ะเนาะ <laughs> อดได้บ่น้ออดได้บ่น้อติอดเว้าได้บ่น้อชุบเก็บมื้อนี้ก็บ่ต้องมาอีกหลายมื้อ <laughs> นั่งทำความสะอาดเห็ดค่ะนั่งทำความสะอาดเห็ดอยู่หลายวันฝรั่งเก็บเก็บ
Just
<laughs>
Real.
ฮะอะไรเยะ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 ฝรั่งเก็บเยะเยะ
Yeah. You see some full?
เสีย
Here. One big one.
โอ้นี่เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้เก็บ นี่ตรงนี้ไม่ได้เก็บเยะเยะ
Yeah.
<laughs> หมาหรือหมา
Ma. Ma, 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 ma.
โอ้ยเจ็บเจ็บท้อง
Ma, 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 ma.
เจ็บท้อง
มา
มาอะไรปะ
มา
นี่นี่นี่อันนี้ก้อนนี่ ฝรั่งเก็บตรงนี้ด้วย
ฝรั่งเก็บใหญ่ or you เก็บใหญ่
ไม่อยู่เก็บไอ้กันนะฟิล์ม
You take thing.
นะโอเค
Thing. <laughs> Here. Ma, I gonna film.
นะ I gonna film you เก็บ
<laughs>
I need to exercise หลัง
Already?
Yeah, already.
Little bit already? Okay, I find you. Okay.
<laughs>
<laughs> Find you already.
นะ
<laughs> Hiding.
ไปดิ ฝนตกแล้วค่ะพี่น้องหนาวสั่งแงกๆกว่าที่นี่
Hiding. Yeah, front up.
Yeah.
Hiding. Wait, wait, wait.
Wait, wait, wait. We gonna go home soon, I think.
Yeah,
I need coffee.
because everything full. <laughs>
<laughs> I need coffee.
For you.
For me มา
For old lady.
<laughs> เออโอนตะคอยนันดาย้อน คนฮะเนี่ย
Behind this tree here.
สีโมสีมีสีโบสีเว
Hamo, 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 hamo.
แฮปมออีก นี่นี่ให้เพิ่งไปให้เพิ่งไหนหมด
Yeah. Buffalo will put it better, yeah. Can put for bucket.
ไป
Maybe not see, not this one too.
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแน่เดี๋ยว
Very nice.
ฝรั่งเก็บรอบนี้
ฝรั่งเก็บ
ที่ปวดหลังค่ะ หยุมหัวติด
ฝ
สักแงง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 แง
รั่ง take away dirt.
เก็บดีๆเอ้ย เต็มคุ ป่ะโอ๊ยไม่เอาอันนี้มัน
Yeah.
ไม่ สวย
But we're gonna go walk down here.
เห็ดเห็ดเห็ด โคตรพ่อเห็ดพี่น้องเอ้ย มันสะออนคักแน่เนี่ยเนาะ จะค่อยเกิดมาหลายคักหลายแน่แท้ เกิดมาผลมาโพ คือว่าเกิดทางอื่นให้เพิ่นเก็บน้ำแหน่ ยังออกก็ลงไป เรื่อยๆก็พอไปเรื่อยๆค่ะ ชุบชับชุบชับชุบชับ มา ย้ายลงไปอีกทางหนึ่งค่ะ ก็จะพี่น้องไปต่อค่ะ นี่เลยพี่น้อง อย่างสวยยอด อย่างสวย ดอกเห็ดอย่างงามจ้ะ ว้าด ยังมาขุดเพิ่น อยู่ซีมอ ดอกเห็ดอย่างงามจ้ะ เก็บไปเก็บไปพี่น้องเอ้ย ล้างทำความสะอาด2 มื้อ 3 มื้อพุ่นละค่ะที่นี่ รอบก่อนที่เก็บไปได้แค่6 กิโล 7 กิโลนี่แหละจ้ะ ได้บ่หลายเด้ โอ้ยเหยียบสายชาร์จ เหยียบสายชาร์จ อึ๊บ ยังลงไปแล้ว จักหม้อที่ก็บ่อันนั้นเนาะพี่น้องเด้อ เพราะว่า กล่องมันอันนี้เนาะโดนฝนจ้ะ ไหนอาชาม จะออกไปแล้วค่ะ อิหยังมาขวดบุนี่ โอ้ นี่ค่ะ บ่ได้ออกจักเทื่อ โอ้ หลายหลายหลายคือเก่าจ้ะ เยอะเหมือนเดิม โอ้ย หลายคักพี่น้อง เห็ด ชึบ เห็ดอยู่นี่ อยู่ใต้นี่ค่ะ ไปย่างหาเห็ด แต่สองตะกร้า ไปอาดลาดละ มื้อใหม่ค่อยมาใหม่แล้ววะ เราจะไปซ่อมรถให้หมู่นำจ้ะ ซ่อมรถให้หมู่แล้วนำ รับทุกอย่าง เฮ็ดทุกอย่าง รถก็ซ่อม หลายค่ะพี่น้อง ไม่ผิดหวัง เก็บยากซะแล้ว มันอยู่ใต้อันนี้เนาะค่ะเนาะ มด ลงฝนก็ตกห่ำหัวตีละ ปอแปะปอแปะอยู่ หลายคักเอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ จะว่าฝนมาโพดแท้เนาะ จะสิเว้าคำใดเนาะค่ะ มันหลายแฮงเนาะ เยอะจัด เยอะจัด แฮงย่างแฮงเจอ ยังเดินยังเจอ เก็บฟ้าวเลยเด้อจ้ะเด้อ ใหญ่แล้วถ่า หนาวค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดเอ้ย เจ้าก็มาหลายแท้ นี่อยู่ใต้มอดพี่น้องแฮ่งหลาย เป็นตับๆ อยู่ เบิ่งดูล่ะ ตับตับ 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 อีหยังย้อน เป็นไงนี่ ยังย่างต่อเบิ่งเห็ดเซยอยู่ค่ะ เฮาก็ว่าเฮาสิบ่เก็บเพิ่มแล้วค่ะ สิหนาวแล้วพี่น้อง เก็บนี่ก็ไปแล้ว เก็บตัวนี้ก็ไปแล้วค่ะ จะบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย ให้สัญญาเลยค่ะ เห็นก็อยากเก็บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย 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 เห็ดถืกฝนก็สิบ่งามเนาะค่ะ ก็สิเปื้อนแฮง เอาไปก็ไปเพิงไว้ซะก่อนค่ะ ให้มันแห้งจักหน่อย ค่อยๆ ทำความสะอาด แต่อย่าให้มันแห้งแฮงเด้อค่ะ เพราะมันติดเนาะ เศษพวกนี้ แห้งให้มันบ่แฉะแฮงค่ะ เสียงนกร้องเจี๊ยบๆอยู่ จ้ะพี่น้อง เก็บต่อค่ะ เก็บต่อ โอ้ย
Wait, wait down here.
<laughs>
What I know.
ยังหลายยังออกยัง หลาย
I take care of the rest.
Yeah, I take โอ้ยพี่น้องเอ้ย
You see what
ฮะ หลายไปหนาหลายไปหนาไทยใส่นั่นแหละค่ะใส่ถุงเอาเนาะเก็บไตใหม่ฝนก็ตกห่ำกล้องก็สิบ่ชัดเนาะค่ะที่ว่าแน่นอนเลยค่ะคิดว่าน้องเอ้ยโพดโพดคักจะได้เขามาเกิดค่ะเกิดในเฮ็ดก็ได้เกิดมองมีคนเห็นพร้อมนะอีหลีเด้อค่ะป่านี่คนบ่ใครเที่ยวมันอยู่เลิกใช้เวลาย่างเข้ามากับจักกิโลล่ะ 2-3 กิโลพุ่นค่ะ4 กิโลพุ่นค่ะเสียงที่อาจจะบ่แห้งได้จ้ะพี่น้องหมดแรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจนสู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอกคุณนะว่าสิว่าลอง <laughs> สร้างบรรยากาศแก้หนาวให้เจ้าของค่ะคิดอีหยังใดก็เฮ็ดไปซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาหม้องข้างเขาก่อนเบิ่งดูที่อยู่ <laughs> ใต้ต้นอันนี้ด้วยค่ะบ่ซูมซ้ำมาที่นี่เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงปาดเก็บเฮ็ดได้เครื่องกระคุลืมอีกแล้วพี่น้องลืมกดถ่ายสมพอว่าตีอันนั้นถ่ายคลิปไปตีว่าเอ้าถ่ายตั้งหลายชั่วโมงคลิปที่คือเต็มมาสั้นๆแต่แท้มันเจ้าของบ่กดถ่ายพี่น้องเอ้ยที่ไหนได้ทุกรอบถ่ายคลิป นี่แหละเนาะ บ่รอบคอบเพิ่นว่า ทำอะไรไม่รอบคอบ มันบ่รอบคอบหรอกค่ะ บางเทื่อมันบ่ได้เบิ่งหน้ากล้องเนาะ เห็นเห็ดก็เก็บเก็บเก็บอย่างเดียว ฟ้าวเก็บฟ้าวออกจั่งซี้นะ มุดเด้อบัดนี้ มุดไปทางพุ้นก่อนเด้อจ้ะเด้อ ที่ว่าเป็นนำ <laughs> ที่ใส่ถุงมือนี่ล่ะพี่น้อง มันกดกล้องบ่ได้แล้วทีนี้ เฮากด เฮาคิดว่ามันอันลั่นแล้วเนาะ มันเล่นแล้วเนาะ มันบ่เล่นค่ะ ก็ส่ำเว้าคนเดียวมับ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  บ่ได้ถ่าย เก็บเอาคักๆ ติ แล้วไปอาบน้ำ อาบท่า ว้าย ลมพัดมาเลยก็สั่นแงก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  น้องเอ้ย ทรหดอดทนแท้น้อ ทรหดอดทน ผู้หญิงไทย บ่แพ้ชาติใดในโลก บอกไปทั่วทิศทั่วแดน เปียกพี่น้อง เปียก เปียกฮอด ฮอด ฮอดขา ดุด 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 มาแล้วเห็ด เอ้ย มาแล้วฝน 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 ฝนมาแล้วจ้ะ โอ้ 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 พี่น้อง ดุด ดุด ดุดคักดุดแน่ หัวซักหัวขวบ ชับ ชับ ชึบ ชับ จะเมื่อแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะเนาะ สู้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  เปียกหมดยอด เปียกหมดยอด เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาอยู่บ้านจ้ะ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว ต่อกัน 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 โอ้ย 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 เนี่ย จะลงไปแล้วค่ะ ย่างลงแล้วเนาะ เห็นก็จะเก็บไปหลายทางค่ะ แต่ว่า อันนี้ค่ะ เพราะมันมีหม่องใส่แล้วพี่น้อง มือใหม่ทางไฟมาใหม่ มื้อนี้ตีหนาวคัก จิสั่นแงกๆ แล้วค่ะ โอ้ย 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 ลม ถ้าบ่ลมก็บ่หนาวดอกจ้ะ มื้อนี้มันลม มันก็เลยหนาว ไปหากินกาแฟอุ่นๆ บ้านเฮาค่ะ นั่งทำความสะอาดเห็ด ว้าย เอาจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะเนาะ พ้อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ